ถือหุ้นสื่อที่เขาไม่ทำงานมาหลายๆปีแล้วเนี่ย มันผิดกฎหมายจริงๆเหรอครับ เอ็มตัวแทนหมู่บ้านเอาเรื่องนี้มาพูดแบบสองมุม กันแบบช่องเรากันสักหน่อยแล้วกันนะครับ คือ ง่ายๆอ่ะก็ การถือหุ้น ไอ ที วี ของคุณพิธาเนี่ยที่มันเป็น เรื่องราวยาวเหยียดมาที่คุณพิธาเขาเป็นนายกไม่ได้เพราะว่าจะถูก กฎหมายอาญากฎหมายหาเหวอะไรผมก็เป็นประชาชนทั่วไปที่ก็ไม่รู้กฎหมายอะไรมากมายครับแต่ว่าผมสงสัยอย่างหนึ่งว่า กฎหมายเนี่ยเขาสร้างขึ้นมาเพื่อประชาชนเพื่อรักษาความยุติธรรม เพื่อพิทักษ์ประชาชนจริงๆเหรอครับ ส่วนใหญ่เห็นเขาเอามาใช้เป็น เครื่องมือในการต่อสู้ทาง ทางการรักษาอำนาจหรือว่า เวลาลูกคนใหญ่คนโตเนี่ยทำผิดกฎหมาย เขาก็เอาช่องว่างทางกฎหมายเนี่ย ไปใช้ช่วยดูแลกันและกัน ถามว่าใช้กฎหมายจริงๆไหม ไปจับแพะใช้เป็นจับแพะให้คน ทั่วไปหรือว่าลูกจิ๊บลูกจ้อยที่ทำงานให้คนใหญ่โตเป็นคนโดนจับแทนอ๋ออันนี้กฎหมายเหรอ เหรอครับ อะไรที่ เล็กๆน้อยๆเนี่ยโอ้โหทำเป็นใหญ่โตสร้างชื่ออย่างนี้เหรอครับ แล้วก็ ช่องว่างทางกฎหมายตรงนี้คือ ผมงงอ่ะงงจริงๆว่า ไอ ไอทีวีที่มันปิดช่องไปหลายๆปีแล้วก็ไม่เห็นมันจะ on air หรือว่าเป็นสื่ออะไรอันนี้ผมก็ไม่รู้จริงนะว่าเขายังทำงานอะไรลึกๆหรือเปล่า เราก็ไม่รู้แต่ที่เห็นนะมันก็ไม่เหมือนกับช่องสามช่องเจ็ดหรือออนไลน์อะไรมันก็ไม่มี ไอ ที วี นะ แล้วมันยังเป็นสื่อได้อีกเหรอวะ แล้วมันผิดกฎยังไง อันนี้ผมก็แบบพูดแบบโง่ๆเลยนะก็ไม่รู้จริงๆ แต่มันก็เอาข้อกฎหมายมาฟ้องร้อง เพื่อขัดแย้งกับประชาชนไม่รู้กี่ล้านคนที่เลือกคุณพิธาเข้าไปให้เป็นนายกอย่างนี้เหรอ เหรอ และคนอื่นๆที่เขาทำผิดกฎชัดเจนร้ายแรงกว่า ก็ยังรับอำนาจได้เพราะว่าเขาเป็นขั้วอำนาจที่อยู่กันมานานแล้วแบบนี้เหรอ เออผมก็พูดพูดแบบโง่ๆแบบไม่รู้เรื่องเท่าไหร่นะ พูดจากความเป็นจริงที่เห็นนะใครมีข้อมูลเรื่องนี้ก็ คอมเมนต์มาเล่าให้ผมฟังบ้างได้ไหมครับว่า มันคืออะไรหรอ และอะไรเวลาที่ลูกคนนามสกุลใหญ่ๆหรือว่าคนมีอำนาจนู่นนั่นนี่ทำผิดกฎหมายอันนั้นอันนี้ ก็ มาใช้ช่องว่างทางกฎหมายว่าอ๋อ วิกลจริตเป็น จิตผิดปกติหรือว่าป่วยทางจิตหรือหาเหวอะไรทั้งที่ จริงๆก็ไม่ได้เป็น อ๋อกฎหมายเขาใช้กันอย่างนี้ แต่ถ้าคนรากหญ้าทั่วไปทำผิดนิดนึงจับโอ้โหจับแล้วเรียกค่าปรับ ถ้าไม่อยากเข้าคุกจ่ายเงินมาก่อน อะไรแบบนี้หรอ แล้วประเทศจะพัฒนายังไงอ่ะ สรุปกฎหมายเนี่ยเขาเขามีไว้ใช้เพื่ออะไรหรอ สรุปประชาชน ออกมาพูดแบบผมจะโดนจับอีกไหม <laughs> ชิบหายแล้วกูจะซวยไหมเนี่ย บ้านเมืองเนาะ กฎหมายแปลว่าอะไรครับ ใครที่เรียนเนตินิติ ถ้าดูช่องผมช่วยมาคอมเมนต์บอกหน่อยได้ไหมครับ ผมอาจจะพูดวกไปวนมาสักนิดนึงด้วยความที่ ค่อนข้างงงนะ เหมือนเราไปทำงาน เรามีหุ้นส่วน กับบริษัทบริษัทหนึ่งที่เขาปิดไปแล้วหลายๆปี แต่ไม่ได้ถอนหุ้นออกมาเพราะว่าเท่าที่รู้มาก็คือ มันมีการฟ้องร้องเพราะว่าเดี๋ยวจะมีค่าชดเชยหรือว่าอะไรผมก็ยังไม่แน่ใจจำไม่ได้รายละเอียดอะ แต่มันไม่มันเห็นชัดเจนว่ามันไม่ได้มีในทีวีไอทีวีไอช่องไอทีวีเนี่ยมันไม่มีมาตั้งหลายปีตั้งแต่ผมเด็กๆมากๆแล้วอะ แล้วมันยังเป็นสื่อยังไงวะ เอองงเนาะ เออคลิปนี้แบบงงๆอะ ใครรู้ช่วยบอกหน่อย เอ็มงงมากเลย สองมุมหรือเปล่าก็ไม่รู้อะ แต่งง บอกหน่อยได้ปะขอร้อง เออ